เริ่มจากคน เป็นกลุ่มคน เพิ่มเป็นชุมชน
การพัฒนาประเทศไทยจากอดีตสู่ปัจจุบันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่สังคมไทยโดยเฉพาะสังคมชนบทเกิดความอ่อนแอต่อทุนชุมชนห้าด้านคือทุนกายภาพทุนมนุษย์ทุนสังคมทุนการเงินและทุนทรัพยากรธรรมชาติทำให้ระบบความสัมพันธ์แบบเครือญาติและการรวมกลุ่มกันตามประเพณีเพื่อการจัดการทุนชุมชนที่เคยมีอยู่แต่เดิมอ่อนแอภูมิปัญญาของชุมชนที่เคยใช้แก้ปัญหาและการสั่งสมประสบการณ์มาปรับเปลี่ยนพัฒนาถูกลืมเลือนและเริ่มสูญหายไป จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยนายณรงค์บุยสิริรักษ์พัฒนาการจังหวัดได้กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยดำเนินการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้สอดรับนโยบายสามพันธะสิบสองวาระของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายวิโรจน์จิวรังสรรค์คือวาระที่เจ็ดนครเข้มแข็งหรือนครโมเดล บ้านพังหรันหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การเดินทางจากศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงที่ว่าการอำเภอนพิตำโดยใช้เส้นทางนครศรีธรรมราชนพิตำระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง สี่สิบ นาที บ้านพังหรันหมู่ที่สี่ ตำบลนพิตำ อำเภอนพิตำได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนางเบญจวรรณเจียมรัตนวงศ์เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ฝั่งร้านก็เมื่อก่อนนะคะขึ้นอยู่กับอำเภอทารานะคะเป็นหมู่ที่สิบสองของ ตำบลนพิตำอำเภอทาราหลังจากนั้นก็วันที่หนึ่งของ ปีสองห้าสามแปดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าสามแปดก็ได้จัดตั้งอำเภอนพิตำขึ้นนะคะ บ้านผังหรันจากหมู่ที่สิบสองก็มาเป็นหมู่ที่สี่ของตำบลนพิตำอำเภอนพิตำนะคะ
การขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านพังหรันได้รับการสนับสนุนจากนายอำเภอนพิตำส่วนราชการและภาคีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนพิตำซึ่งมีนางวันดีคงคุ้มพัฒนากรเป็นผู้ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กิจกรรมเด่นของหมู่บ้านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มีเงินออม สามล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท เป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่มีระดับการพัฒนาระดับ สาม การจักสานไม้ไผ่ เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ของชุมชนโดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การทำไม้กวาดดอกหญ้า เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนในวิถีพอเพียง การเลี้ยงผึ้งมีการส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาของชุมชน กลุ่มใบยาสูบเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี การเลี้ยงไก่ผึ้ง ไก่ผึ้งคือไก่ป่าสายพันธุ์ดั้งเดิม และเป็นต้นตระกูลของไก่บ้าน ขนาดลำตัว สี่สิบหกถึงเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร อาศัยอยู่ในเขตศูนย์สูตร พบมากในภาคใต้ของประเทศไทย การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ยังได้ขยายผลเข้าสู่โรงเรียนบ้านพังหรัน โดยผู้อำนวยการและคณะครู ได้ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินชีวิต ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
ดำเนินการในขณะนี้ก็คือเรื่องของ การเลี้ยงผึ้ง การ ทำในเรื่องของไผ่ตุง แล้วก็ในเรื่องของการ ที่ ชาวบ้านนะครับได้ไปให้นักเรียนไปปลูกพืชผักเพื่อ ลดรายจ่าย ที่บ้านทุกครัวเรือนนะครับทีนี้ความสำเร็จตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของ โรงเรียนชุมชนและก็หมู่บ้านที่บ้านพังหรันได้ประสบความสำเร็จเป็นหมู่บ้าน
นางจารีพรหมเกิด พัฒนาการอำเภอนพิตำ สรุปความสำเร็จของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบไว้อย่างน่าสนใจ ดังนี้
บ้านพังหรันหมู่ที่สี่ตำบลนพิตำเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอนพิตำประมาณสิบสองกิโลเมตรราษฎรส่วนใหญ่ในหมู่บ้านประกอบอาชีพทำสวนยางพารา จึงมีพื้นที่ว่างเฉพาะบริเวณบ้านเท่านั้น ต่อมาเมื่อมีโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเกิดขึ้นในหมู่บ้านราษฎรจึงใช้พื้นที่ว่างรอบๆบ้านในการที่จะปลูกพืชผักไว้รับประทานเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานกันเองในครัวเรือน รวมทั้งเดิมทีนั้นในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตอยู่ เมื่อได้รับแนวคิดในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ราษฎรในหมู่บ้านมีการออมเพิ่มขึ้นจนกระทั่งหมู่บ้านนี้ได้จนกระทั่งกลุ่มออมทรัพย์นี้ได้เป็นกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นระดับจังหวัดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่ เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไปที่จิตใจ ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจพัฒนา ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน อุทิศตนพัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อ